วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนครกรุงเทพมหานครเปิดให้คณะสงฆ์และประชาชนถวายเครื่องสักการะและลงนามถวายสักการะหน้าพระรูปสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 26 มิถุนายน 2567 ณ พระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามระหว่างวันที่ 20 ถึง 25 มิถุนายน 2567 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาโดยวันนี้มีคณะข้าราชการทหารตำรวจครูนักเรียนและประชาชนไปถวายเครื่องสักการะและลงนามถวายสักการะด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเผยแผ่และจรรโลงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองทำลงอยู่สืบไปและด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในพระจริยวัตรที่ทรงมีความสมถะเรียบง่ายเคร่งครัดในพระธรรมวินัยและมีพระเมตตาสูงในโอกาสนี้ทางวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามได้มอบพระรูปสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกซึ่งด้านหลังพระรูปมีลายพระหัตถ์ธรรมภาสิทธิ์เป็นพระคติธรรมประธานให้แก่ผู้มีจิตศรัทธาเชิญไปสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลและมอบหนังสืออมฤตพจนาพุทธศาสนสุภาษิตของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอ.ประยุตโตให้นำไปศึกษาเพื่อเป็นสุภาษิตประจำใจในการดำเนินชีวิต